ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ครับพบกันครับหัตถคณิตนะครับ อี พี ที่หกครับนะเป็นการบวกเลขสองมือครับทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบด้วยนะครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมาฝึกพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝึก อี พี ก่อนหน้าให้อ่าให้คล่องก่อนนะครับแล้วก็ถึง อี พี นี้แล้วเราก็จะทำได้คล่องขึ้นนะครับ อ่าสำหรับการฝึกสามารถกดหยุดแล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆจนชำนาญได้เลยนะครับเพราะว่าวิดีโอของเรานี้สามารถกดหยุดแล้วก็ กดกอไปกอมาได้ครับนะฮะโอเคนะครับวันนี้พร้อมเรียนกันหรือยังครับพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันเลยครับ ครับอันดับแรกครับเซตศูนย์ครับปั๊บมาเซตศูนย์เลยนะครับ ดูสองมือขึ้นมาครับ วันนี้บวกสองมือนะครับมาหลักหน่วยมือไหนครับ มือขวาครับหลักหน่วยมือขวาหลักสิบมือซ้ายหลักสิบมือซ้ายนะครับ อ่ะสองมือครับเซตศูนย์มาเลยครับ อ่ะ จากนั้นครับ อ่ะจำนวนแรกมาครับ ครูบอกว่าอ่าสี่สิบสองอ่าสี่สิบสองนักเรียนก็เอาหลักสิบมาก่อนก็คือมือซ้ายนะครับสี่สิบสองก็คือสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือบางคนเอาออกมาพรึบแบบนี้เลยนะครับดีมากครับนะใครยังไม่คล่องก็ออกมาหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าโอเคนะครับออกมาเลยครับสี่สิบแล้วก็สอง สองหลักหน่วยครับมือขวาครับ หนึ่ง สองอ่ามาแล้วครับ ได้แล้วครับสี่สิบสองโอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอา พูดอ่าให้นักเรียนทำตามจำนวนที่ครูบอกให้ได้ก่อนนะครับโอเคนะครับเซตศูนย์ ต่อไปครับจำนวนที่บอกต่อไปนี้เป็นจำนวนหกสิบสามครับ หกสิบนี่สิบแล้วก็สามอ่าถูกนะครับ ทำตามให้ทันนะเซตศูนย์ครับ จำนวนนั้นก็คือเลขที่ ออก หกสิบแปดครับหกสิบอ่าหกมาก่อนครับแล้วตามด้วยแปดนี่หรือบางคนออกมางี้เลย นะครับอย่างนี้ก็เยี่ยมเลยครับเก่งครับ โอเคครับถูกต้องครับใช้ศูนย์ ต่อไปครับ จำนวนนั้นได้แก่หมายเลข ยี่สิบเจ็ดครับ ออกเลยครับยี่สิบเจ็ดดูซิครูจะออกทีหลังให้เรียนออกก่อนตรงกันไหมปึ๊บอ่ายี่สิบเจ็ดนะครับ โอเคนะยี่สิบเจ็ดตรงกับครูไหม ตรงนะครับอันนี้ยี่สิบแล้วก็อันนี้ก็เจ็ดนะครับชิดๆก็ได้ห่างๆก็ได้แล้วแต่นะครับ เซตศูนย์ ต่อไปครับอีกหนึ่งเลขครับ เลขต่อไปเลข ห้าสิบสี่ครับห้าสิบสี่นะครับตรงครูไหมครับอ่าบางคนทำได้ก่อนครูอีกนะครับ อ่า ถูกต้องครับเซตศูนย์ครับต่อไปจะเริ่มบวกกันแล้วนะครับ บวกนะอ้าว สิบสามครับสิบสามมาครับ บวกครับ บวกหนึ่งครับ มาบวกหนึ่ง ทางไหนทางขวานะครับ แล้วก็บวกอีกสิบครับ ไปครับบวกอีกสิบครับ แล้วก็บวกอีกสิบครับ ตอบครับเท่าไหร่ครับตอนนี้ สามสิบสี่ครับนะเซตศูนย์ครับเอาใหม่ ห้าสิบครับ มาห้าสิบ บวก สิบเอ็ดครับ สิบเอ็ดก็คือ บวกหลักสิบมาสิบหลักหน่วยมาหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วได้หกสิบเอ็ดอยู่นะครับ ต่อไปบวกกับอีก ยี่สิบ เอ็ดครับยี่สิบก็คือหลักสิบมาสองหลักหน่วยมาอีก หนึ่ง ตอบครับตอนนี้เท่าไหร่ครับ แปดสิบ สองนะครับตอนนี้แปดสิบสองนะครับอ่ามือซ้ายขออนุญาตมือนี้ชี้นะครับ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบถูกไหมครับแล้วก็บวกกับอีกสองโอเคนะครับ เซตศูนย์ครับ ต่อไปครับ เพิ่มจำนวนครับ เจ็ดสิบครับมา บวกสองครับ บวกกับอีกยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ด อ่าครั้งนี้มาหนึ่งครั้งนี้มาสองครั้งนี้มาหนึ่งนะครับ เซตครับเซตต่อเป็น เก้าสิบสามครับถูกต้องครับ ต่อไปจะเป็นการทำแบบทดสอบนะครับ เราจะไปทำแบบทดสอบด้วยกัน แบบทดสอบ อ่า เลขแรกนะครับ จะเป็นเลขสาม เอาง่ายๆกัน เซตศูนย์ สาม นะ อ่า ต่อไปเป็น อ่า คลิกด้วยนะ <laughs> ครูคลิกด้วย ยี่สิบ อ่า สามก่อน สาม แล้วก็ยี่สิบ ถูกไหมครับ แล้วก็คำตอบก็คือ ยี่สิบสาม ตรงไหม ตรงครับ คำตอบคือ ยี่สิบสาม ครูขอคลิกให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทำพร้อมกัน เพราะว่าวันนี้เป็นสองมือนะฮะ ถ้าเป็นมือเดียวมือหนึ่งยังไปคลิกได้นะครับ เอาใหม่ เซตศูนย์ ต่อไป อ่า โอเคครับ เซตศูนย์นะครับ ต่อไป แปด ครับ แปด ก่อน แปด หา แปด ให้ได้ แปด มือขวาครับ หลักหน่วย แปด เอามา ห้า แล้วก็มาอีก สาม นี่คือ แปด ครับ จากนั้นเท่าไหร่ครับ บวกอีก สี่สิบ ครับ เอามาครับ มือซ้ายครับ สี่สิบ ครับ ตอบครับ เท่าไหร่ครับ อ้าว ดูคำตอบ ตรงไหมครับ สี่สิบแปด ครับ สี่สิบแปด เซตศูนย์นะครับ ต่อไป อ้าว สามสิบ ครับ เอามา หนึ่ง สอง สาม บวกอีก หก ครับ หก ก็คือ ห้า ก่อน แล้วก็บวก หก โอเคไหมครับ ถ้า หก เนี่ย ให้เรียนเอา ห้า ขึ้นมาก่อนเลยครับ แล้วก็บวกไป โอเคไหมครับ ไม่ต้องไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า อย่างนี้นะฮะ เอามา ห้า แล้วก็บวก หนึ่ง ไปเลยเป็น หก คำตอบนะครับ เป็น อ่า สามสิบหก ครับ เซตศูนย์ครับ ต่อ อ่า ต่อไปนะครับ หกสิบ ก็เหมือนกันครับ เอา ห้าสิบ มาก่อน แล้วก็เอาอีกมาอีก หนึ่งสิบ ก็คือ หกสิบ บวกกับ สิบสอง ครับ เอามา สิบ ก่อนครับ มา หนึ่งสิบ ก่อน แล้วก็บวกกับ สอง เป็น อ่า คำตอบก็คือ เจ็ดสิบสอง นะครับ เซตศูนย์ครับ อ่า ต่อไปครับ ห้าสิบ ครับ บวกกับ ยี่สิบสาม ก็มาอีก สองสิบ ก็คือ ยี่สิบ แล้วก็บวกมาอีก สาม ครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคไหมครับ ตอนนี้ก็ได้คำตอบเป็น เจ็ดสิบสาม นะครับ เซตศูนย์ครับ อ่ะ คราวนี้สามหลักบ้าง ห้าสิบ ครับ บวก ห้า โอเคนะ ผ่านนะครับ ต่อไปบวกกับ สิบสอง เอามา หนึ่งสิบ แล้วก็มาอีก สอง ก็เป็นคำตอบก็คือ หกสิบเจ็ด ถูกไหมครับ อ่า ข้างนี้ หกสิบ นะครับ และข้างนี้ก็อีก เจ็ด ถูกต้องครับ หกสิบเจ็ด เซตศูนย์ครับ ต่อไปครับ สามตัวเหมือนเดิมครับ หกสิบ ครับ มาครับ หกสิบ มา บวก ยี่สิบสอง ครับ มาก่อน ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มาอีก สอง แล้วก็บวกอีก สอง ครับ หลักหน่วยนะครับ มาอีก สอง เป็น เท่าไหร่ครับแปดสิบสี่นะฮะ ตรงนี้ครับอืมไปครับเซตศูนย์ครับ สามหลักเหมือนกันครับเริ่มครับ สิบครับประมาณหนึ่งสิบครับ บวกยี่สิบสี่ก็มาอีกยี่สิบครับแล้วก็มาอีกสี่ แล้วก็บวกสิบครับข้างในครับอ่าหลักหน่วยนะครับ ครับเซตคำตอบครับเป็นโต สี่สิบสี่ครับตรงนะครับอ่า ต่อไปทดสอบด้วยตัวเองนะครับพร้อมนะ อ้าวเอาหลักแรกก่อนนะครับ หกสิบสาม มาแล้วครับดูถูกไหมหกสิบสามเดี๋ยวครูจะทำมือให้ทีหลังนะครับว่าตรงไม่ตรง ต่อไปครับสิบเอ็ดครับ หกสิบสามบวกสิบเอ็ดเป็น เจ็ดสิบสี่ทำมือค้างไว้นะครับครูจะเฉลยด้วยหกสิบสาม ปาบ บวกกับอีกสิบเอ็ดปาบคำตอบคือเจ็ดสิบสี่อ่าโอเคนะครับเซตศูนย์ต่อไปทำเองครับเจ็ดสิบสอง บวกสิบห้าครับ อ้าว ให้เวลานิดนึงให้เวลานิดนึงเจ็ดสิบสองบวกสิบห้า เซตคำตอบครับ อ่าดูนะครับ หกสิบสอง เอ้ยหกสิบสองด้วยเท่าไหร่ลูกอ่าเจ็ดสิบสองบวกสิบห้านะครับ เจ็ดสิบสองบวกกับอีกสิบห้าเป็นแปดสิบเจ็ดถูกต้องครับอืม เซตศูนย์ครับ แบบทดสอบสุดท้ายแล้วนะครับห้าสิบเอ็ดครับ บวกยี่สิบสองครับ บวกสิบเอ็ดครับ สามตัวเลยนะครับ คำตอบคือ เดี๋ยวครูจะตอบก่อนเลยนะฮะ ห้าสิบเอ็ดมาเลยครับห้าสิบเอ็ดนะครับบวกยี่สิบสองแล้วก็เพิ่มมายี่สิบสองแล้วก็บวกกับอีกสิบเอ็ด เป็นไงครับคำตอบคือ แปดสิบสี่ดูนะครับตรงไม่ตรงครับ ตรงครับถูกต้องนะครับอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแบบทดสอบนะฮะ ก็ อย่าลืมฝึกฝนนะครับเยอะๆนะบวกเองคิดเลขเองหรือจะเอาแบบทดสอบที่ครูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับก็เอาไปฝึกได้ด้วยเช่นกันนะฮะหรือให้คุณพ่อคุณแม่หรือให้เพื่อน ที่อยู่ใกล้ๆแต่ทิ้งระยะห่างหน่อยนะครับช่วงนี้โควิดบอกนะครับว่า เลขไหนบวกเลขไหนเลขไหนบวกเลขไหนแล้วนักเรียนลองทำตามครับ ถ้ายังทำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาฝึกคลิปใหม่แล้วก็กลับไปฝึกใหม่กับพ่อแม่หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับแต่อย่าลืมช่วงโควิดแบบนี้เว้นระยะห่างนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย